สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ่าแอดพามาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพรหมปัญโญนะคะอ่าแอดจะพามาอ่าส่องตัวเลขมาหาเลขสรุปเลขในแนวทางในการเสี่ยงเสี่ยงโชคเนาะค่ะ ข้างหลังเรานี่ก็เป็นแม่ตะเคียนเด้อค่ะค่ะ เป็นแม่ตะเคียนทั้งสามนางนะคะอ่า มื้อนี้เดี๋ยวแอดจะสรุปจะพามาหาเลขกับหลวงตาค่ะ มื้อนี้แอดได้เอาดินมาลงสามรถเนาะค่ะเนาะ ลงวัดสามรถเนาะค่ะเนาะ อนุโมทนาสาธุเด้อค่ะ แอดขอให้ เอฟ ซี ของแอดสุผู้สุคน มีแต่ความเจริญ มีโชค มีลาภในวันที่ สิบหกนี้ค่ะ ได้ถือเงินล้าน ได้จับเงินล้านสุผู้สุคนเด้อค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดจะไปหาหลวงตาแล้วเด้อค่ะหม้องนี้เป็นแม่ตะเคียนค่ะ เดี๋ยวแอดจะไปหาหลวงตาแล้วนะคะ หลวงตาเพิ่นอยู่ทางพุ่นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้เลขตัวใดเดี๋ยวแอดจะมาลงให้เบิ่งเด้อค่ะ ทั้งสามนางมาทั้งสามเลย
อืม แม่ม
นี่อุตส่าห์
มาทั้งสาม
สรุปแม่
คนคิงลูก
อืม
สรุปแล้วย่าเลข
เพราะว่าตอนแรกเอิญเอิญญาจะมาเพิ่นมามาทั้งสามอ่ะ ก็เลยบอกว่าเลยเมื่อกี้ก็เลยบ่ายไอ้แม่แม่ย่างามงอนแม่ศรีปทุมมาแล้วก็แม่ย่าเกศแก้ว แล้วก็เพิ่นก็ว่าจะให้ให้โชคกับ เอฟ ซี ถือทุกคน
ทุกคน สรุปตัวที่
ทุกคนเพื่อที่จะมาพัฒนาวัด เพิ่นอ่อนลงเพราะว่าทั้งย่าทั้งสามย่าเพิ่นก็ได้คุยกันปรึกษากันจังซี่นะ
ญาติ แต่ว่าเลขตัวนั้นมันหาซื้อบ่ได้แล้วเด้ย่าตัวที่ให้แปดเก้า
ย่าจะให้ถือถ้าเบิ่งมันสิออกไหมนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะแล้วว่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเลขกับนี่หลวงตา
วันนี้เนี่ย
แม่น
ถ้าเบิ่งเลขกับหลวงตา
เลขทักษะกับเลขหลวงตา
ตามตัวเลขหลวงตาให้ส่งไปนั่นล่างน่ะหกเจ็ดตัวบนหน้าหกหกเก้าแปด
เดี๋ยวลองเบิ่งว่าหลวงตาสิ
เราเราเบิ่ง
คอย
บอก
เลขกับ
ดูหลวงตา
ตัวใดแต่ว่า
หลวงตา สา
สาธุ
ธุ
สาธุเด้อมาอีหลีเด้อยาเอ้ย
เออนะ ถ้าว่าให้ให้ซื้อจะซื้อเด้อ
เอ้ยพูดกับคุณย่าทั้งสามคน
เออ
สามท่านสามนั่น
ดีใจบ่
ดีใจเด้
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่ลูกงามผู้งาม
ดีใจ แล้วหมากเราไม่ได้เคี่ยวเด้
หมาก็เป็นหยังมื้อนี้เพิ่นบ่ได้หิวหมากเลย แต่หนูหิวหมากนี่หนูไปแล้วเพราะเพิ่นเคี่ยวแล้ว
เขี้ยวแล้วแม่นบ่อืม
น้ำละ
หลวงตาเคี่ยว
หลวงตาเขี้ยว
เนี่ยหลวงตาเคี่ยวแล้ว
เขี้ยวแล้ว โอ้
เออสาธุค่ะ
ดีใจเด้ยาบอกว่าสิให้ถือบ่ทุกคนให้แฟนคลับ
สาธุ
เอฟซี ถึกทุกคนน้องบอกนั่งซื้อได้เนาะค่ะเนาะรอเลขจากหลวงตาค่ะ อยากพัฒนาวัดค่ะมีคนมาพัฒนาวัดซอยเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดซื้อน้ำกะทิเด้อผู้ใดบ่ได้ซื้อน้ำก็บ่ถือ
สาธุนี่แหละเอาเป็นว่าเนาะ
มื้อนี้แม่เกดแก้วย่างสวยเลยเด้อ
ถามหลวงตาก่อน ถามหลวงตาก่อน
อืม
ค่ะ มื้อนี้กะได้แล้วเด้อค่ะ ตัวเลขจากสถานธรรมพรหมปัญโญเนาะค่ะ มีเลขสามตัวกับสองตัว สองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ อ่า ตัวที่เน้นเน้นตัวที่เน้นเน้นก็คือตัวตัวหกเจ็ดแปด แปดสี่เจ็ด แล้วก็เลขล่างเพิ่นให้มาหกสามกับห้าแปดค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ เลขจากสถานธรรมพรหมปัญโญ สรุปผล สรุปเลขฟันธงค่ะ ฟันธงแล้วนะคะ กลับไปกลับมาเด้อค่ะ กลับหน้ากลับหลัง กลับหัวกลับหางค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน อ่ะมันมานสุผู้สุคนร่ำรวย ได้ถือเงินล้านสุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไอเอ็นหยั
ไอ้ตัวคอย
ง
เอาแอบ
หันไปหาหลวงพ่อ
กระจายเธอบ่ต้องทายดอกเธอฟังคำแล้วเธอก็ไปตัดเอา
อืม อืมหันไปหาหลวง
จ้า
คืออย่างเธอไปนั่งเว้าอยู่หน้าจอผู้เดียวหั่น
พ่อ
อย่าให้หนูไปนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวแต่ว่าสิว่ามันเป็นบ้า
จะมันเสียวอย่าง
เอากระทุกเที่ยวแล้วเธอบอกเขาน่ะ
ให้มันเบิดนะครับนี่ก็ได้
หลวงตาเขียนมาเลย
ถ้าเป็นแนวทางแค่นั้นเด้อ
เออเดี๋ยวเท่านี้ละ
มันจะเหลือตัวออกแล้วค่ะ
ค่ะเด้อนี่
จ้าจ้าหลวงตาเขียนมาเลยค่ะสัน
ให้มันเบิดมันดีแล้ว
เทพราก็คือการไปนั่งเว้า ฟันธงแล้วมื้อนี้
ฟันธงแล้วมา
มีธงมีจักสีกับฟันถิ่มให้หมดมื้อนี้
ตัวเด่นตัวรอง
<laughs>
เออตัวเด่นตัวรอง
ตัวกันตายแล้วเลย
เอาตัวใดมูเจ้า
บอกได้เลย
ตัวเด่นตัวรองตัวใด
ร้อยหลวงพ่อซื้อถวายโอ้ยซื้อให้คนละ
บอกว่าอยากแล้วฉันได้ไปแล้ว
เขามีแต่โยมซื้อถวายหลวงตากับพวกมาขายเขาถวายไว้วัดวัด
เออ
โอ้สาธุอันนี้เห็นดีด้วยค่ะสาธุ
ละสองใบสามใบจังซี่
เดี๋ยวถ้าเลขถือกับสิมาสบายสิบใบดอกค่ะ
ว่าเข้าใจความ
เขาฝาก
ให้เลขมันถือก่อน
หมาย
การ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะให้เลขถือก่อน
การขายของนี่เขาต้องเฮ็ดบุญซะก่อน
แม่นค่ะแม่น
แล้วก็ถวาย
ผมเฮ็ดบุญนำเด้อครับสองใบนี่
ทีละใบสองใบ
เออผมยังได้อยู่นั่นน่ะนั่น
ผมอยากได้อยู่ ผมอยากได้อยู่
ให้ผมโชคดี ให้ผมขายหมดทุกงวดทุกงวดขายดีหลวงพ่อได้รางวัลที่หนึ่งผมก็ดีใจนำจังซี่
อืม
เออใช่
ผมก็สิมาแบ่งเครื่องน้ำหมด
ก็แล้วแต่เพราะว่าเพิ่นถวายไว้ก็บ่หารกันก็ได้
เอาอย่างดีแล้ว
เอออันนี้หยังหลวงพ่อซอยซื้อเนี่ย บอกให้เข้ามาเข้ามาพี่ มาพี่นั่งอยู่พุ่น
เออ เออ
ลอตเตอรี่ขับอยู่พุ่น
จะขาย
เขาบอกว่าเข้ามาฟังเด้อ
จะขายหยังมาเตี้ย
เออ
จะขายยัง
ผัวเจ้าบ่ปล่อยแล้วเด้อ
เออจะขายยัง
บ่แม่น
เขาบอกว่าเข้ามาพี่โยม
ห้อยสอยอีกแล้วตัวนี้
จะขายยังมาเตี้ย
ลอตเตอรี่ขับอยู่พุ่น
เดี๋ยวหลวงตาเขียนให้
ไปไปไป
เขาบ่ได้ว่าหยังซ้ำ
หลวงตานั่งเว้าอยู่นี่แหละ
หากินลงทานอยู่วัน
หากินลงทาน
ได้ปะ
เอ้
ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
มาถามตัวเลขแม่แม่ได้ตัวเลขตัวใด ที่เน้นๆอยู่สถานธรรมเนี่ยจ้ะ
ก็ได้แปดเก้าได้จ้า
แปดเก้าเนาะ
จ้า
มีตัวกันบ่ตัวเดียวหล่อนๆ
ก็มีสองสามสองแปดตัวเดียวน่าจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ
สองสามสองแปดแปด
ค่ะ สองสาม
จ้า
เก้าเนาะค่ะเนาะ
สองแปด
ค่ะ
อันฝันดีบ่แม่
ก็ฝันดีอยู่ค่ะ แต่มันจะฝันวนๆกันอยู่นี่แหละ
อืม
คิดว่าเลขจะมาตัวเดิมนะคะ
เลขสิมาตัวเดิม
ค่ะอาจจะวนๆกันกลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะ
เก้าก็กลับเป็นหกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
เก้ากับเป็นหก
ค่ะค่ะ
อืม ฝันว่าพายเรือวนอยู่หั่นล่ะว่าซั่นว่าแม่ว่าเนาะค่ะเนาะอ่าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแม่
จ้ะเออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
เด้อโชคหมานจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ไปหาลอตเตอรี่
อันนั้น อันนั้นอันนั้นอันนั้นรถละอันซ้ายรถละเท่าใดจ้า
หกเจ็ดแปดแปด
รถละสี่ร้อย
สองรถเนาะ
สี่เจ็ด หกสามห้า
อุ๊ยสาธุอนุโมทนาด้วย
สาธุอันนี้สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทรายลงนี่นำเนาะ
แปด